เฮ้ยโคตรเท่มันคือหีบเดินทางของเราอะมันคือจดหมายรับเข้าโรงเรียน hogwarts เป็นสิ่งที่อยากได้มาตั้งแต่อ่านแฮร์รี่พอตเตอร์ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิด unbox ของที่เราสั่งมาจากประเทศอังกฤษ เราสั่งของแฮร์รี่พอตเตอร์มาอีกแล้วค่ะทุกคนของสิ่งนี้มันเป็น Hogwarts Gift Trunk ก็คือเราอะถูกแท็กใน ไอ จี แล้วก็ใน Facebook จากแฟนคลับหลายคนมากๆว่าอยากให้ซื้อมาเปิดจังเลย ไอสิ่งนี้เนี่ยนะคะมันเป็นเหมือนอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการเข้าเรียนใน hogwarts นั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนที่ซื้อเนี่ยสามารถเลือกบ้านได้ แล้วก็รวมถึงถ้าเกิดแบบเลือกบ้านไม่ถูกฉันไม่รู้ฉันจะอยู่บ้านไหนดีก็สามารถเลือกเป็น hogwarts ได้ ซึ่งเราเองนั้นก็เลือกเป็น hogwarts มาจะได้กลางๆนั่นเอง ของชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์นะคะ ตีเป็นเงินคร่าวๆประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เสียค่าส่งอีกประมาณ สองพันสองร้อย บาท ค่าภาษีอีก สี่พัน บาทครับทุกคน เกินครึ่งของค่าของอีกคุณพระงงปะ เจ็ดพันห้าร้อย บวก สองพันสองร้อย เท่ากับ เก้าพันเจ็ดร้อย เก้าพันเจ็ดร้อย บวกอีก สี่พัน หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ แพงมาก จะเท่าราคาไม้กวาดแล้ว เออเออเออเราเห็นของแล้วนะคะ อ๋อ แล้วจะบอกว่าของที่เราสั่งมา มันจะมีบางอย่างที่เราสามารถสั่งเป็นแบบตัวย่อชื่อได้เว้ย เพื่อให้เป็นของเรา ซึ่งเราอะ เอ็ม แอล มาจากมารีเลอเลครับผม เป็นกระเป๋าของเราคนเดียวโคตรเท่เลยวู้ เฮ้ยโคตรเท่ มันคือหีบเดินทางของเราอะคุณพระมันเท่มากเลยเว้ยทุกคน มันอย่างเท่ นี่ถ้าดูข้างหน้าเป็นอย่างงี้ โอเค ที่เมื่อกี้บ่นๆว่ามันแพงไม่น่าบ่นเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ happy อยู่ดีนะครับ อ๋อ แต่ตรงนี้มันเป็นแค่เหมือนอารมณ์แบบสติกเกอร์เองว่ะ แค่เอาสติกเกอร์มาแปะ อันนี้เนี่ยสามารถสั่งทำได้ก็คือไม่เกินสามตัวอักษร ตอนแรกก็กะจะเป็น เอ็ม อี แอล จะได้เป็นแบบว่ามารีเออร์เจนีเลอเล แต่ก็รู้สึกว่ามันก็จะเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ย หรือจะเป็นแบบ แซด เอ็ม อาร์ ส้มมารีก็จะดูแบบไม่ค่อย get ฝรั่งเขาต้องใช้ชื่อจริงไง แล้วก็เลยอ่ะ เอ็ม แอล แล้วกัน
แอบใหญ่ไปหน่อย
ไม่แต่ว่าอย่างของแฮร์รี่พอตเตอร์ก็อย่างนี้นะเอาเวลาเราแบบขึ้นรถไฟอ่ะแล้วเราก็เอาของไปรวมอ่ะเขาจะได้เอาไปส่งถูกเตียงถูกบ้าน นี่มันคือกระเป๋าเลยเว้ย trunk จริงๆอ่ะคือเราสั่งเป็นเซต Hogwarts gift trunk มันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้เป็นตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราสั่งเป็นบ้านของข้างในก็จะเป็นแบบของประจำบ้านนั้นๆแต่นี้ก็จะเป็นเหมือนของประจำโรงเรียนกลางๆสำหรับคนที่เลือกไม่ได้คือเอาจริงปะเคยทำแบบทดสอบมาหลายรอบใจเรารู้สึกว่าเราเป็นเรเวนคลอแต่เราเคยทำแบบทดสอบครั้งแรกได้กริฟฟินดอร์สักพักนึงไปทำอีกรอบได้ฮัฟเฟิลพัฟตอนนี้เลยสับสนในตัวเองไว้ว่าบ้านไหนก็ได้ก็เลยแบบว่าเอานี้ละกันอ่ะวัสดุของเขานะคะก็เป็นแบบหนังๆนะแต่คิดว่าไม่ใช่หนังแท้แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบไม้แต่ทำเหมือนแบบเหล็กๆนิดนึงตรงนี้ก็เป็นเหล็กแต่มันดูดีมากเลยนะเว้ยมันดูแบบขลังเลยอ่ะอันนี้มีแบบ เออแบบเป็นเปาะแปะนะคะสามารถเลาะแล้วก็ปุ๊บตรงนี้ได้เปิดหนึ่งสองสาม พามพามโอ้ข้างในเป็นไม้เว้ยทุกคนแล้วก็เป็นของแล้วเดี๋ยวซิว่าเราจะได้ของอะไรบ้างนะคะ เฮกวี เฮ้ยมันคนละแบบกันตัวเทควิกตัวข้างล่างที่ออฟฟิศอะมันตัวใหญ่เว้ยนี่ตัวนิดเดียวเองน่ารักจังเลยก็คือเราได้สัตว์เลี้ยงนะคะไม่แน่ใจว่ามันมันบังคับมาเป็นอันนี้หรือมันเลือกได้นะตามหลักแล้วเนี่ยนะคะการที่เราจะไปเข้าเรียนที่ hogwarts ได้เนี่ยก็จะอนุญาตสัตว์เลี้ยงอยู่ไม่กี่ประเภทนั่นก็คือนกฮูกคางคกแมวอย่างรอนก็จะมีหนูก็คือจะอนุญาตประมาณนี้เท่านั้นป่ะอันต่อไปดีกว่าสิ่งที่เราได้นะคะโคตรจะ original และของแท้ลูกอมทุกรสของ Bertie Bott ค่ะปกติที่เราเคยเห็นขายในไทยมันจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆใช่ปะแต่อันนี้คือแบบเหมือนในหนังเป๊ะเว้ยมันเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนลูกอมทุกรสของ Bertie Bott นะคะอันนี้ก็คือ แปดจุดเก้าห้า ปอนด์แล้วนะเว้ยทุกคนอย่างเท่ต่อไปค่ะ กบช็อกโกแลตของแท้นะครับผมส่งตรงจากอังกฤษเลยนะคะซึ่งข้างในก็จะมีการ์ดพ่อมดแม่มดซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันค่ะเราเคยเปิดหนึ่งครั้งตอนที่เราไปที่ Universal ที่ญี่ปุ่นนะคะที่โอซาก้าตอนนั้นเราได้เฮลกาฮัฟเฟิลพัฟมั้งก็คือได้เป็นเป็นผู้ก่อตั้งบ้านฮัฟเฟิลพัฟใน hogwarts นั่นเองเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันค่ะว่าเราจะได้ใครตื่นเต้นว่ะเราอยากได้ดัมเบิลดอร์นะอ้าวละลายหมดแล้วว่ะโอ้กบละลายอ่ะ มันมาไกลนะทุกคนมันมาจากอังกฤษอะเนาะน้องละลาย oh no oh no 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 แต่ก็ยังดูเป็นกบได้อยู่นะทุกคนแต่ดูตามันดิแหละไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นเฮ้ยสิ่งที่เราได้คือ Devlin Whitehorn นะคะเป็นผู้ที่คิดค้นนะคะ Nimbus Raising Broom ก็คือเป็นผู้คิดค้นนะคะไม้กวาดรุ่น Nimbus นั่นเองเจ๋งว่ะเอาจริงๆโคตรเท่ต่อไปอีกหนึ่งอย่างที่เราจะสามารถ customize ชื่อได้นะคะก็คือสมุดของ Hogwarts นั่นเองถ้าเราซื้อเป็นบ้านมันจะเป็นของบ้านประจำนั้นๆนี่ เอ็ม แอล เป็นของฉันใครก็เอาไปไม่ได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นตรา hogwarts เลยอย่างที่บอกเฮ้ยกระดาษมันเจ๋งมากแกมันเป็นสีเหลืองๆมันดีเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยอะทุกคนมันน่ารักมากมีราคาด้วยนะสิบห้าปอนด์คือเหมือนถ้าเราซื้อเป็น gift trunk อย่างเงี้ยมันจะคุ้มกว่าได้ของในในเหมือนมูลค่าเยอะกว่าเงินที่จ่ายไปนะคะได้อยู่อ่ะไอพวกนี้นะครับเครื่องแต่งกายก็คือถ้าเอาเป็นบ้านก็แน่นอนได้เป็นบ้านแน่นอนนะคะแต่ว่าเราอะได้ของกริฟฟินดอร์เยอะมากแล้วนะคะก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละเราเอาเป็นแบบของ hogwarts ดีกว่าเพราะเราไม่เคยเห็นขายว่ะเราไม่แน่ใจเราอาจจะความจำไม่ค่อยดีนะคะจากการที่เราไป Universal นะที่โอซาก้ามาเนี่ยเราจำไม่ได้ว่ามันมีของ hogwarts ไหมแต่เท่าที่แบบจำได้ในหัวคือน่าจะมีแค่สี่บ้านอันนี้เราเลยรู้สึกว่ามันดูพิเศษกว่าตรงที่เราไม่ค่อยเห็นของที่เป็นแบบเฉพาะ hogwarts อะขายก็เลยเลือกอันนี้มาด้วยนะคะเท่มากอันนี้กี่บาทสิบแปดปอนด์ค่ะยังไม่หมดนะคะเครื่องแต่งกายเราได้อีกหมวกเออมาเป็นเซตเลยเท่มากก็คือเป็นเหมือนยูนิฟอร์มนะคะโคตรเท่เลยว่ะแล้วก็ถุงมือไม่รู้ชาติไหนจะได้ใส่นะทุกคนถุงมือก็สิบสี่ปอนด์แล้วต่อไปอันนี้คือ pin badge นะคะหรือเข็มกลัดนั่นเองค่ะที่เราจะเอาไปกลัดเสื้อกลัดผ้ากลัดเอ่อกระเป๋าก็ได้นะคะเป็นเข็มกลัดอย่างนี้ที่มันเป็นหมุดๆนะคะเป็นหมุดแบบนี้อันนี้เป็นตรา hogwarts นะคะมันจะมีของบางอย่างที่ไม่เหมือนกันกับ trunk อันอื่นนะถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันจะมีพวกอย่างเงี้ยที่บางอันอาจจะไม่ได้แบบเป็นของบ้านแต่เปลี่ยนชนิดของไปเลยอันนี้ก็น่าจะต้องไปดูในเว็บอีกทีหนึ่งต่อไปอุ้ยเราได้ปากกาเขียนว่า hogwarts นะคะแต่ได้สองแท่งว่ะปึ๊บได้สีดำแท่งหนึ่งเราก็ได้สี เฮ้ย ทำไมอ่ะ แกฉันว่าเขาใส่ผิดอ่ะเซลิเทอรีนมาจากไหนวะ เขาอาจจะพลั้งมือใส่เซลิเทอรีนมาหรือเขาเลือกบ้านที่ฉันวะ ถ้าเกิดตอนนี้ฉันอยู่ครบสี่บ้านแล้วนะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ถือซะว่าเป็นค่าภาษีที่จ่ายไปแล้วกัน ต่อไปเฮ้ยอันนี้เราชอบมาก เป็นพวงกุญแจ ซึ่งถ้าเป็นของบ้านอื่นอ่ะมันก็จะเป็นสีของประจำบ้านเว้ย อันนี้เป็น hogwarts พวงกุญแจ ฉันเห็นมา ฉันไม่เคยเห็นที่ไหนมีขาย อันนี้ประมาณ เจ็ด ปอนด์ เขียนตรงนี้นะคะว่า hogwarts นะคะ แล้วก็เป็นลายผ้าพันคอ สีดำ แล้วก็เป็นสีสีประจำบ้าน อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ฉันจะเอาไปห้อยกุญแจ แล้วก็ แกอันนี้ โคตรเท่ มันคือจดหมายที่ใส่เป็นชื่อฉันและที่อยู่ของฉันจริงๆ มันคือจดหมายรับเข้าโรงเรียน hogwarts ที่เราสามารถใส่ชื่อของเราและที่อยู่ของเราจริงๆเว้ย แกแล้ว texture แบบที่ปิดมันยังดีเลยอะ มิสเอ็มเลเลแล้วก็ที่อยู่ของเรานะคะ เป็นสิ่งที่อยากได้มาตั้งแต่อ่านแฮร์รี่พอตเตอร์โอเค ได้แหละ ข้างในก็เป็นชื่อเราทุกคน We are pleased to inform you blah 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 ลงชื่อด้วย Professor มกรการแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องใช้เมื่อเข้าเรียนนะคะ เช่น ยูนิฟอร์มจะต้องซื้ออะไรบ้าง หนังสือนะคะ ก็จะต้องมีแบบ Standard Book of Spells Fantastic Beasts and Where to Find Them อุ้ยมีแล้วพอดีซื้อเตรียมไว้เมื่อหลายปีที่แล้วพิมพ์ครั้งที่หนึ่งซะด้วยนะคะนี่คือจดหมายที่แบบเด็กๆทุกคนที่เป็นแฟนแฮร์รี่ใฝ่ฝันถึงมันดีมาก และอย่างสุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายแล้วใช่ไหม ใช่แล้ว เราจะเป็นพ่อมดแม่มดที่สมบูรณ์ไม่ได้หากเราขาดไม้กายสิทธิ์ไป อ๋อ มันเป็นลายเฉพาะคือเป็นลายแบบไม้กายสิทธิ์ hogwarts เลย เป็นไม้กายสิทธิ์ที่ไม่มีในเรื่องนะคะ เพราะว่ามันสลักเป็นตรา hogwarts ทุกคน นี่ เป็นสี่บ้าน แล้วก็เป็นแบบว่าเหมือนปลายปราสาทโคตรเท่ เท่มากเลยว่ะมันเท่มากเลย แล้วมันมีน้ำหนักอะทุกคน มันไม่ได้กองแกงนี่ แล้วก็อันนี้มีเป็นแบบใบเขียนว่าไม้กายสิทธิ์อันนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากห้องโถงกลาง คือเป็นห้องโถงที่กินข้าว โคตรเท่เลย คุณพระ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ก็คือแพงอยู่ แต่ว่าของที่ได้ก็คือประมาณนี้ เราได้ <laughs> ลูกอมทุกเม็ดของเบอร์ตี้บอร์ดมาจะไม่ลองก็ไม่ได้ นี่จริงๆอุตส่าห์ข้ามๆไปแล้วนะ <laughs> ไอ้ฟุกยังมาจำได้อีกว่าต้องกินนะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่รสอ้วกอะคือในหนังสือมันมีรสอ้วก เราก็เลยไม่รู้ว่าของจริงมันมีรสอ้วกไหมเพราะถ้ามีมันคงจะแย่มากเลยอะอ่ะอันนี้เขาบอกมี ยี่สิบ รส รสแบบปกติคือกล้วย แอปเปิลเขียว พริกไทยดำ cinnamon candy floss บลูเบอร์รี่ ไส้กรอก เชอร์เบตเลมอน สิ่งที่ไม่ปกติคือรสดิน ไข่เน่า
หนีแล้วมีคนหนีมีคนหนีแล้ว
อ้วก <laughs> มีคนหนีขี้หูรสสบู่รสไส้เดือน มีประมาณนี้นะทุกคนที่ไม่ปกตินะ น่ากลัวมากเล ยเออไปให้ห้องนู้นกินดีกว่าวะเขาซื้อมาแกล้งกันไม่ใช่เหรอวะนี่ทำไมกินเองอะ การที่เลือกอันนี้นะมีสิทธิ์ที่จะเป็นได้ทั้ง cinnamon แล้วก็ไส้เดือนเว้ยแล้วดมก็ไม่รู้ด้วยเอาแล้วนะ cinnamon โอ้ยรอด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 ไป
จูเนียร์ก่อนเลย
<laughs> รสยาแน่เลยกูว่า <laughs> รสยา
เขียวมาก เขียวเลย
ทุกคนมีอะไรให้ลองค่ะอ่ะหยิบกินเข้าไปแล้วบอกว่าคือรสอะไร
สตรอเบอรี่
ได้ candy floss อ่ะบลูเบอร์รี่
อืมบลูเบอร์รี่อ่ะ
มีคนได้ดีๆว่ะ
ทำไมวะใครอยู่ห้องน้ำอ่ะเอง
นั้นอะไร
เรื่องอันเดียวตูนอ่ะรส candy floss รสเหมือนสายไหมอ่ะพี่โจ๊ก
ยังไงโอ้
หยิบหนึ่งเม็ดค่ะ รสอะไร
เชอรี่อร่อย
ไม่มีใครได้รสแปลกประหลาดเลยเพราะฉะนั้นฟุกอ่ะ
ลองดิเอาลองลอง
ไม่กล้าลองจริง
อันนี้อันนี้ในโพยคือรสอะไรนะ
อ้วก <laughs> ไม่กล้า
แล้วลองดิ อันมันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ได้ ทั้งอันดิ
แอะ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 นี่รสขี้มูกเนี่ยนี่รสขี้มูก
เมื่อกี้โม
เค็มคือมันกัดแค่คำเดียวมันรู้รสเลยเว้ยขี้มูกมันเค็มตอนเด็กเคยกิน
ใช่
<laughs> มีอะไรอีกนี่ไข่เน่า
เออเออให้พี่โจ๊กกินไข่เน่า
พี่โจกินไข่เน่าเลยดิ
ไอ้อะไรไม่ดีทำไมต้องเอามาให้
อยากรู้ว่าเป็นไงอะ
เห็นเหมือนไข่เน่าเลย
อ้าว
นี่มันเลมอนอร่อย
เอา
อ๋อเออว่ะเลมอนคืออันนี้นี่ว่ะก็จบประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคนคิดว่าคุ้มไม่คุ้มชอบไม่ชอบยังไงนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะว่าคราวหน้าอยากจะซื้ออะไรมาเปิดและรีวิวกันนะครับผมวันนี้ก็สนุกสนานไม่รู้คนดูสนุกไหมแต่เราสนุกมากนะคะโอเคเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ ปิง